หลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี้ตา4ชายจีวรสั้นที่เห็นสร้อยสังวาล สำหรับองค์นี้เรื่องของเปอร์เซ็นต์โลหะพบทองแดง 66% ต้องยอมรับว่าพระหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาองค์นี้เป็นอีกหนึ่งองค์ที่ผมสะสมมีโอกาสได้นำไปให้ผู้รู้หลายๆท่านได้ดูได้ส่อง องค์นี้เป็นอีกองค์หนึ่งที่ยังไม่มีท่านใดปฏิเสธความเก่า เพราะฉะนั้นวันนี้ผมนำพระเข้ากล้องกำลังขยายสูงเอามาให้ท่านได้ดูเอามาให้ท่านได้เปรียบเทียบ การที่ผมบอกว่าหลายท่านได้ดู ทั้งอาจารย์อารามทั้งอาจารย์ชาญแล้วก็อีกหลายๆท่าน ยอมรับว่าพระองค์นี้เป็นพระที่ดูง่ายมากๆเรื่องของ องค์ประกอบความเก่าเรื่องของผิวพระสะท้อนเรื่องของอายุ คือผมเองไม่ได้มโนกับสิ่งนี้เพียงแต่มีพระแบบนี้เข้ากล้องกำลังขยายสูงนำพระสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะนำมาพูดคุยนำมา ให้ท่านได้ดูให้ท่านได้เปรียบเทียบ คือ เมื่อเราขยายเราเห็นสนิมเราเห็นออกไซด์เราเห็นการผุกร่อน เราเห็นลักษณะการเหี่ยวย่นในร่องในซอก เห็นไหมครับเห็นชัดเจนแบบนี้ภาพแบบนี้ผมอยากให้ท่านเอามาใช้เอามาดูเอามาเปรียบเทียบกับพระที่ท่านมี อย่างที่ผมพูดกับนักสะสมหลายๆครั้งว่าถ้าพระของท่านเมื่อขยายแล้วเห็นองค์ประกอบความเก่าที่ชัดเจนกว่านี้ผมยิ่งยินดีกับท่านเลยว่าท่านมีโอกาสได้ครอบครองพระที่เก่าได้อายุแน่ๆ ในขณะเดียวกันถ้าพระของท่านใดมีองค์ประกอบความเก่า น้อยกว่าที่ผมนำมาให้ดูท่านก็ต้องคิดแล้วว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมพระของท่านถึงเรียบตึงกว่านี้ คือง่ายๆกับการที่เราขยายชัดเจนเพราะฉะนั้น การที่วันนี้ดูวันนี้พิจารณาต้องมีข้อมูลที่มากกว่าแต่ก่อน อย่างที่ผมพูดว่าผมนำไปให้ ทั้งผู้รู้ที่มีชื่อเสียงแล้วก็ผู้รู้อีกหลายๆท่านได้ดูเขาก็ใช้เพียงกล้อง 10x ถ้าจะมีก็อาจารย์อารามที่เข้ากล้องกำลังขยายสูงมีเรื่องของอาจารย์ชาญที่เพิ่มเติมในเรื่องของ เครื่อง Gold Scanner เพียงแต่ผมก็ไปเพิ่มเติมกับเครื่อง Fisher X-ray Gold Scope เครื่องละเกือบ 3 ล้านบาท เพื่อที่จะได้ทราบเปอร์เซ็นต์โลหะที่ละเอียดมากขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นผมมีข้อมูล ผมมีภาพที่ชัดเจนแบบนี้ เห็นไหมครับ เห็นลักษณะของสนิม เห็นการผุกร่อน เห็นรอยรากผักชีอยู่ที่ผิวพระชัดเจนแบบนี้ ท่าน คิดเห็นอย่างไร ในขณะเดียวกันพระที่หลายๆคนบอกว่าถูกพิมพ์ เป็นพระแท้เป็นพระเก่าแน่นอน คำถามคือ พระแบบนั้นกล้าที่จะเข้ากล้องกำลังขยายสูง เพื่อให้พวกเราได้เห็นความชัดเจนแบบนี้ไหมครับ ในขณะที่เรื่องของเปอร์เซ็นต์โลหะ มีมาโชว์มีมาแสดงให้เราดูแบบนี้ไหมครับ มีเท่าที่ผมทราบ มีเซียนพระท่านหนึ่ง สายบางแค ก็มีเครื่อง Gold Scanner ที่ซื้อจากมานิทูลเนี่ยครับ ไปสแกนไปตรวจสอบเปอร์เซ็นต์ด้วยเหมือนกัน เพียงแต่ผมก็ไม่เห็น เซียนท่านนี้นำข้อมูลมาเปิดเผยให้กับเราได้รู้ได้ทราบ คือเป็นเรื่องที่น่าเสียดายครับ คือบางคนอาจจะบอกว่าเปอร์เซ็นต์โลหะไม่ได้สะท้อนเรื่องของอายุพระ ไม่ได้สะท้อนเรื่องของพระแท้พระเก๊ เพียงแต่ผมก็อยากวิงวอนว่าท่านก็นำข้อมูลมาเปิดเผยให้เป็นวิทยาทานกับนักสะสมท่านอื่นได้รู้ คือบางคนก็บอกว่าเปอร์เซ็นต์โลหะแบบนั้นมันจะทำให้คนทำย้อนยุคคนทำเลียนแบบมีข้อมูล ผมเองเป็นคนหล่อพระ ผมเอง รู้ดีว่าการที่จะให้เปอร์เซ็นต์โลหะ เท่ากับผลที่โชว์ผลที่แสดงมันไม่ได้ทำได้ง่าย ในขณะที่ถึงแม้จะทำได้เรื่องขององค์ประกอบความเก่ามันก็จะไม่ชัดเจน เพราะฉะนั้นฝากมุมมองฝากแง่คิดให้กับนักสะสมได้เอาไว้ใช้พิจารณาในยุคที่เครื่องไม้เครื่องมือมีความทันสมัยแบบนี้ สะสมให้มีความสุขสนุกกับการแขวนบูชาครับ